สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ไปที่ BTS ชิดลมนะครับ จริงๆก็มีทางออกหลายทางนะฮะ แต่ว่าผมเลือกที่จะออกทางนี้นะฮะ เป็นเส้นทางประจำของผมเองนะครับ ฝั่งนู้นก็มีคาเฟ่อเมซอนมีสตาร์บัคนะครับ ก็อเมซอนสาขานี้นะครับ ก็ให้บริการโดยผู้พิการทางการได้ยินนะฮะ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารกึ่งผับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีขายอาหารนะครับ แล้วก็มีขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ รวมถึงมีดนตรีสดด้วยนะฮะร้านเหล่านี้นะครับ ก็ทุกคืนนะฮะเวลาเลิกงานนะครับ แถวนี้นะฮะร้านอาหารก็จะคนเยอะตลอดนะครับร้านละแวกนี้นะฮะ ถ้าเราเดินไปข้างหน้านะครับ ก็จะมีลูกศรบอกนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไป BTS สยามนะครับ ไปพารากอนนะฮะ แต่ถ้าไปชิดลมก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะฮะ สถานี BTS ชิดลมนะฮะ ข้างล่างก็เป็นถนนพระราม1นะครับ รถติดมากนะฮะ แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเสาร์นะฮะ ถ้าเป็นวันเสาร์รถในเมืองก็จะติดแบบนี้เป็นประจำนะครับ เพราะว่าแถวแถวสยามสแควร์เนี่ยนะครับ ก็มีเด็กนะฮะมากวดวิชามาเรียนพิเศษนะครับ โดยเฉพาะพวกน้องๆม.ปลายนะครับ ที่ใกล้จะเอ็นทรานเข้ามหาลัยกันนะครับ เขาก็จะมากวดวิชาเรียนพิเศษกับ ติวเตอร์ระดับ top ๆนะฮะดังๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ปุ๊นะครับ หรือว่าพี่โอโอพัทนะฮะ ครูสมศรีครูลิลลี่ด้วยนะครับ เยอะแยะเลยนะฮะ ผมเองก็ไม่ค่อยได้เรียนนะฮะ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ เรียนไม่ค่อยเก่งนะฮะ ขวามือก็เป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ หลังคาสีแดงๆนี่นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ แต่ถ้าเป็นวันอาทิตย์นี่รถโล่งเลยนะฮะ ในเมืองนะครับ แต่ว่าวันเสาร์เนี่ยก็จะติดนะฮะ ติดไม่แพ้กับวันธรรมดาเลยนะฮะทุกคน ตรงไปนอกจากไปสถานี BTS ชิดลมได้ก็ไปโรงพยาบาลตำรวจได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ เซ็นทรัลเวิลด์นี่ใหญ่มากเลยนะฮะทุกคน จริงๆข้างหน้าก็มีทางออกนะฮะอีกที่หนึ่งนะฮะเป็นทางเชื่อมระหว่างสกายวอล์คของ BTS กับเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็มีทางเข้าออกหลายทางนะครับ ขวามือนี่ก็เป็นโรงพยาบาลตำรวจนะครับ อาคารข้างในก็คืออาคารกาญจนาภิเษกนะฮะส่วนอาคารข้างนอกนะครับที่อยู่ใกล้สกายวอล์ก BTS มากที่สุดก็คืออาคารเฉลิมพระเกียรติร.9 นะครับ จริงๆก็มีอีกทางหนึ่งนะครับทางนี้ก็เข้าออกเซ็นทรัลเวิลด์ได้นะฮะ นี่นะครับ ถ้าเดินมาจาก BTS ชิดลมนะครับเข้าเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้ก็จะใกล้กว่านะฮะ แต่ถ้ามาจากสยามนะฮะก็สามารถเข้าออกตรงนั้นได้นะฮะหรือว่าจะไป BTS สยามก็สามารถออกตรงนู้นก็ได้นะครับจะเดินใกล้กว่านะฮะ ถนนแนวซ้ายขวาก็คือถนนราชดำรินะครับ ตรงนี้ก็คือแยกราชประสงค์นะฮะ แยกราชประสงค์วันนี้รถก็ค่อนข้างโล่งนะฮะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ แต่ว่ารถเส้นพระรามหนึ่งจะติดนะฮะ จะติดพวกมาบุญครองสยามสแควร์อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเด็กเขามากวดวิชากันนะครับ นี่นะครับถนนราชดำรินะฮะ ถ้าตรงไปก็ไปศาลาแดงไป สาทรสีลมได้นะครับ ตรงนี้ก็มีลานใหญ่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะลานใหญ่ตรงนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะฮะอย่างกิจกรรมเทศกาลคริสต์มาสนะฮะเขาก็จะจัดกันตรงนี้เป็นประจำทุกปีนะฮะช่วงสิ้นปีก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับ ถ้าตรงไปฝั่งนี้ก็ไปประตูน้ำนะฮะแล้วเราก็เห็นแพลตินัมอยู่ไกลๆด้วยนะครับ ไปประตูน้ำดินแดงพระราม 9ไปได้นะครับ มีนักดนตรีมาเปิดหมวกด้วยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นศาลพระพรหมเอราวัณนะฮะ วันหยุดแบบนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับมาสักการะเป็นจำนวนมากนะครับ ก็อยู่ติดกับโรงแรมไฮแอทเอราวัณเลยนะฮะผมก็เคยมากินบุฟเฟ่ที่นี่นะฮะบุฟเฟ่โรงแรมนะครับเดี๋ยวจะแนบลิงก์ไปให้นะครับ ตรงนี้ก็คือห้างเกสรนะฮะเกสรวิลเลจนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คืออาคาร President Tower นะฮะ ข้างหน้าก็ BTS ชิดลมแล้วนะครับ ตรงนี้มีโรงแรมด้วยนะฮะ ชื่อโรงแรม Holiday Inn Bangkok นะฮะ ป้ายอยู่ข้างล่างนะครับ Holiday Inn Bangkok นะฮะ เพิ่งรู้ว่าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
คือมันต้องใส่เสื้อผ้าสีชมพูมา
ตรงนี้ก็มีศาลพระอินทร์ด้วยนะครับ แถวนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะฮะ แยกราชประสงค์ก็มีศาลพระพรหมนะฮะ ตรงนี้ก็มีศาลพระอินทร์นะครับ ตรงนี้คืออาคารมณียาเซ็นเตอร์นะฮะ ข้างหน้าก็เป็น BTS ชิดลมแล้วนะครับ ก็ ขอปิดคลิปที่นี่เลยนะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ